สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเทคนิคการจับเสียมนะครับ จับเสียมเสานะครับ มีวิธีการทำยังไง ติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาดูวิธีการจับเสียมเสารั้ว บ้านนะครับ โดยช่างใหญ่ช่างไก่เราเช่นเดิมครับ เป็นเทคนิควิธีการจับเสียมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องโป๊ โป๊ปูนเข้าไปใน เหลี่ยมของเสาเดิมก่อนนะครับ หรือว่าโบกปูนเข้าไปนะครับ ตามภาษาศัพท์ช่างนะครับ เป็นเสา ที่เราหล่อเสริมขึ้นมานะครับ เป็นเสารั้ว บ้านนะครับ ที่เราทำให้กับลูกค้านะครับ มีความยาวอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะครับ เสารอบบ้านเลยนะครับ หลังจากที่โบกปูนไปแล้วครับ นายช่างก็จะทำการ คาบสามเหลี่ยมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ เกียงใบโพนะครับ แต่ง แต่งปูนที่เราจับเสียมนะครับ เพื่อให้ได้เหลี่ยมได้คมนะครับ แล้วก็ได้ดิ่งตามที่ ดิ่งเอาไว้นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ เป็นสูตรสำเร็จและตายตัวนะครับ เป็นความถนัดของแต่ละช่างนะครับ ทีมงานเราก็นำเสนอ เป็นเทคนิคง่ายๆ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ในการรับชมหรือว่า นำไปปรับปรุงใช้นะครับ หรือว่าไปดูวิธีการของช่างที่กำลัง ทำบ้านของท่านก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสียมที่ช่างไก่จับไว้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นเสียมเสานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสียมของคานทับหลังนะครับ ดูแล้วคมเลยนะครับ ถ้าคมแล้วก็ทำการฉาบปูนนั้นก็จะ ง่ายครับง่าย สะดวกขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลัง เสียมทับหลังนะครับจับเสียมทับหลัง เดี๋ยวไปตามรับชมดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลังจับเสียมทับหลังนะครับ ก็จะมีระดับ เส้นเอ็นนะครับที่ขึงไว้นะ นายช่างก็จะทำการโบกปูนตามเส้นเอ็นนะครับหรือว่าขึ้นปูนตามเส้นเอ็นที่เราขึงไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เทคนิคเช่นเดิมครับก็จะใช้สามเหลี่ยมในการ ทาบเข้าไปแล้วก็ใช้เกียงใบโพในการรีดปูนให้มันได้คม ตาม เชือกเอ็นที่เราขึงไว้นะครับ นี่คือเทคนิคในการจับเสียมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ก็จะมีเสียมสำเร็จนะครับหรือว่าเป็นเสียม พี วี ซี ก็สามารถ หาซื้อมาใช้ได้นะครับแต่วิธีการทำก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ขึ้นปูนเขาขึ้นไปก่อนนะครับ ส่วนเสียมสำเร็จเราก็จะขึ้นปูนไปก่อนนะครับขึ้นปูนแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ใช้เสียมสำเร็จนั้นมาทาบตรงเหลี่ยมนะครับ ทาบตรงนี้แล้วก็ใช้เกียงใบโพในการรีด เช่นเดียวกันกับ ที่เราจับ เสียมมือณตอนนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับในการจับเสียมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ นำสามเหลี่ยมนั้นมาทาบกับปูนที่เราโบกไว้นะครับ ช่างตามก็จะใช้เกียงใบโพในการรีดนะครับ รีดปูนให้ ในระนาบที่เป็นเหลี่ยม เป็นคม ข้างล่างตัวนี้นะครับ พอรีดได้แล้วเราก็ ดึงสามเหลี่ยมออก ดึงชิงเฉียงนะครับ ไม่ใช่ว่าดึง ในระดับตรงนะครับ ดึงชิงเฉียงขึ้น นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวพอมันอยู่ตัวแล้วก็ช่างก็จะดึงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ในขั้นตอนที่ให้มันเซตตัวก่อนนะครับ ดูวิธีการดึงนะครับ นี่นะครับ ดึงเฉียงขึ้นแล้วก็จะได้ ลักษณะตามที่เราเห็นเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ฝากกดติดตามกด subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เทคนิคการจับเซี้ยมนะครับ คลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามรับชมกัน ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ